วันนี้ร้านดีจริงการเกษตรจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ นั่นก็คือเลื่อยรุ่น
เลื่อย 5,200 ค่ะ 2 จังหวะ 4 แรงม้า มีทั้งหมด 2 สีให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ
สีแรกก็คือสีขาวส้ม
สีที่ 2 ก็คือสีน้ำเงินเหลืองค่ะ
เป็นไงสวยใช่ไหมละอ๋อย
สวยมากเลยค่ะพี่ครีม สวยทั้งสี
ขาวส้ม
และสีน้ำเงินเหลืองนะคะ
ใช่แล้ว สเปคของตัวนี้ล่ะ
สเปคของตัวนี้นะคะพี่ครีมเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ 4 แรงม้าค่ะ
โห ตั้ง4แรงม้างั้นแสดงว่างานหนักงานเบาตัดไม้ก็คือ
สบายมากพี่ครีมเอางี้ไม่พูดเยอะดีกว่า
ว้าว
เดี๋ยวหนูสตาร์ทให้ดู
สตาร์ทเลยเหรอ
ใช่
อยากฟังเสียงเอาเลยเอาเลย
สตาร์ทง่าย ผู้หญิงก็สตาร์ทได้นะคะ ไหนขอเสียงสีส้มหน่อยค่ะ
โอ้โห เสียงมันมาก เสียงมันขนาดนี้ตัดไม้จะมันขนาดไหน ทั้งเซตนี้ราคาเพียง 1,590 บาทเท่านั้น จะส่งฟรี
เดี๋ยวพี่คิม
อะไรอ่ะ
หนูมีของแถมมาให้อีกค่ะ เป็น
คือ
โซ่2เส้นแถมไปพร้อมกับชุดนี้เลย
โอ้งั้นก็แสดงว่าทั้งชุดนี้จะได้โซ่ไปทั้งหมด
3 เส้น
3 เส้น คุ้มสุดๆไปเลย ทั้งเซตนี้ 1,590 บาท จะส่งฟรีชำระปลายทางได้เลยไม่มีบวกเพิ่ม หากลูกค้าท่านใดสนใจเลื่อยยนต์ดีๆแบบนี้ไปใช้งานสั่งซื้อได้ที่ไหนอ๋อย
สั่งซื้อได้ที่ร้านดีจริงการเกษ
เกษตร
ตร
สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ